สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลสมสมคนโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้เราจะไปไหนกันน้องจอมทัพ
ไปเอาปลามากินครับ
เอาปลามากินนะคะ วันนี้กับบ้านก็สูบบ่อเนาะลูกเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าน้ำมันแห้งหรือยัง สูบตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวน้องจอมทัพมาทางนี้ลูก หนูมาทางนี้ ตรงนั้นมันถนน นี่แต่งตัวเหมือนกันเลย แต่งตัวเหมือนกันเลย
ใส่เกงไม่เหมือนนะครับ
ใส่เกงไม่เหมือนเหรอลูก
ใช่ครับ
ไหน
ผมใส่เกงสีดำ
เดี๋ยวหนูยืนตรงนั้นสิ
ใส่เกงสีนี่
ไหนมีหมวงด้วย เอาหมวงให้ดูดู นี่ <laughs> เอาไปใส่ป๋า โอเค นี่นะคะทุกๆคน อันนี้ก็พ่อใหญ่กำลังเอาป๋าหน่อย พ่อใหญ่โชว์ป๋า <laughs> ไม่มีป๋าให้ดู อ๋อ หอยนะคะ อันนี้สูบตั้งแต่เมื่อวาน นุ่นพ่อกับพี่ควี อันนี้ทวดน้องจอมทัพนะคะนี่ ยังแข็งแรงอยู่เลย เก็บหอย
อายุ 105 ปีแล้ว
อายุ 105 ปี เสียงว่า นี่ เดี๋ยวดูน้าฉ่ำนะคะ เดี๋ยวน้าฉ่ำลง
ทำไมไม่ให้คนลงจับเลย
เอ้ย เดี๋ยวน้าฉ่ำลงมาละ มือจับของหนองจำปานะคะ ตำบลใหม่ไม่มีใครกินแกได้ เดี๋ยวให้แกโชว์ฝีมือเนาะ เดี๋ยวรอดูมือจับบ้านเก่า <laughs> น้าฉ่ำลงละ เมนูผัดปลาไหลแน่นอน นี่นี่เป้ เร็ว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 
เอาข้างบนอีกเยอะเยอะไป
นี่ ปลาช่อนไหม
ปลาท่องโก๋มั้ง เยอะเยอะเยอะ
เยอะมาก ขึ้นไปข้างบน
เสร็จกู
แสดงว่ามันรุ่นตอน
เปิดปลาดุกขึ้น โอ้ย
ขอบตีน ขอบตีนกัน เดี๋ยว
อาหารมันเดี๋ยว
ใหญ่มาก
มันต่อปลาซิวเนาะ
ดุกดิ
จะตีนเขียแล้วเหรอ
อันนี้ดูปลากระโดดย่องย่องย่อง
ถึงขอบ
ปลาน้อย ปลาน้อยเนาะจ้ะ บรรยากาศบ้านๆ ก็สูบทุกปี
เอาถังใส่ปลาดุกลูก
นี่อยู่ตีน
<laughs>
ตัวใหญ่อยู่นี่ ใหญ่ จกลูก
ใหญ่เลยครับ
อะไรเนี่ย โอ้ย ดูใหญ่เลย
ใหญ่เลย
เอาไหม
เดี๋ยวลุงวีกำลังเอาขึ้นไปให้ดู ไหนตัวใหญ่เปะ ไปนู่นแล้ว
เอ้ย ปลาดุกนี่
โอ้ย ดูกองเชียร์ กองเชียร์คอยเหวี่ยงถังลงมา
ปลาดุกเลย ตามันอยู่จับเลย ขวดขวดเลย ไว
นี่ก็ปลาขาวมันขึ้นไม่อยู่นี่
มีแต่ตัวแบบบักๆ นะจ๊ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ส้มถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเสียงสูบมันดัง ยังไม่มีงบซื้อไมค์เนาะจ้ะ มาดูคลิปส้มหลายๆ เด้อจ้ะ จะได้มีกระตังซื้อไมค์ ครับผม
โอ้ ตอนมันตกเบ็ดตอนนั้นปลาหมอปลาไอ้มันก็ลอยกิน ไม่บ่เจ็บ นั่นเลย มีไม่มีเลย วันนี้ไม่ต้อง
นี่คอยดูนะจ๊ะพี่น้อง มือจับบ้านหนองจำปา โอ้ ใหญ่มาก
คุ้มละ คุ้ม คุ้ม คุ้ม
เมื่อกี้ได้ปลาตีน นี่ นี่ ไปตรงนู้นละ
เป็นมือเนี่ยมันจะขี้โคลน
นี่ปลาช่อน เพาะโชว์ดึง <laughs> ปลาช่อนใหญ่ มีใหญ่กว่านี้อีก ขึ้นไปแล้ว ครับ เดี๋ยวส้มพาทุกๆคนขึ้นไปดู อันที่จับแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้มันถ่ายแล้วเสียงสูบมันเข้าเนาะจ้ะ แล้วมันบ่ได้ยิน มันบ่ได้อรรถรสในการแบบดูภาพแบบนี้ไง มันเป็นเสียงแบบเสียงบ้านๆ เสียงโคลน เสียงอะไรแบบนี้ อยากให้ได้ยินแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้ตัวใหญ่ละเกอะ
อยู่ในถัง
อ๋อ อยู่ในถังนั้นมัน นี่นะจ๊ะ ใหญ่มาก อันนี้เป็นหน่วยคัดแยกปลา คัดแยกปลาก็คัดแยกหอย ตรงนี้ก็แบบ แต่ก่อนทำมาโต๊ะม้าหินอ่อนเนาะจ้ะ แต่ก่อนมีตรงนู้น ตรงนู้นของหน้ายังทำอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนจ้ะ นี่ก็เป็นคอกบ่อ คอกงัว นี่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องก็จับมาเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็มา มีปลาซิว มีปลานิล มีหอย ให้ดู อันนี้ปลาดุกจ้ะ ปลาช่อนมีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวแบบเท่าแข้ง นี่ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวมีอีกบ่อนึงแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วย โอ้ย ขายด้า เผื่อ เดี๋ยวให้พิกัดไว้เนาะจ้ะ อยู่โนนสูงตำบลใหม่ <laughs> เผื่อใครอยากได้ไปกิน อันนี้มือฉมังค่ะ มือฉมังแห่งหนองจำปา เมื่อกี้ทำปลาไหลไปแล้วถ่ายไม่ทัน ครับ
แม่มา มา
ครับลูก
พี่ถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวจะพาดูพี่คนนี้นะคะ ทำอาหารป่าเก่งมากเนาะ ชื่อว่าเสจีค่ะ อีกคนนึงชื่อเสเป้นะจ๊ะ เสเป้กับเสจีเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวรอดู พี่น้องสองเมือง เสกำลังจะเอาปลาไหลไปผัดเผ็ด ครับ ครับ ปิดคลิปให้แม่สมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ฝาก
ฝากกดติดตามให้รับกับแม่ด้วยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปดูอะไรก็
ดูคอกบ่อ
คอกบ่อ โอเค บายบาย บายบาย บายบายค่ะ หันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อยครับ